นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธาวุพังดุราสาบุริสาทั้งหลาย ตั้งยิ่งสายนังบาทอย่าไรพามาสินธรรมมือกำแจ้งเตใส การใดหังสาสินภาวนานว่าสินธรรมนี่นายิ่งโยเตดีดี เป็นแสงดีวิเศษดีเพศใบกำโตจังนำเอาตนโตเข้าสู่เวียงแก้วโกนิพานคำ หันว่างวนคำละมีหลายล้านหลายโกดก็บ่มีพาโยชน์การสัง การว่าเบากินเบาตานนี่นากันตายกาสิ่งสาดใบรุ่งหลานหาหิมกัน พินกันนั้นเดิดไม่ว่ากูทุ่งไหลเทียนเอารามีเขาพินมีไม้เขาซ้ำเอาผู้ไม่แก้วมาตัน แก้วเสียงเราบ่มีพาโยชน์อันจังมาโพตัวเราอันจังเอาเมื่อสู่เวียงแก้วกูมหานิราปานคำ เต่ามีต่างตานกัมมาฐานสินหาเลสินแปดอันตินแบนกำโต หันว่าตัวเรานี่นาก็อาจเป็นควันเน่าตายกว่าเลี้ยวบ่มีสัง สองสามบันก็เมนถูตึงนอนสอนใสสังกินหมดเมียงจริงกาบเลี้ยวมีกาจินรวยลาย ตั้งยิงสายหนุ่มเท่าห่างตายเน่าเหมือนกันนามารูปังนี่นาก็ยังเบาใจตัวเก่าเป็นขวัญเอาเหมือนกัน อานิจังบ่มันเบาเตียงดูความเบี่ยงเพพ้นอะไรโจกันหังสาสินเมตตาภาวนาอย่าขาดอย่าพามานแก้วเจ้าสามพากัน ครูบาอาจารย์เลปอเมตั้งเท่าเกปุยาตานายเออมีใจภายเสียมสราทั้งสาอย่างอินทรีย์ เฮอมีสาดีดีมันเตียงยาความเบี่ยงเพผลใจ ใจสามเฮยเที่ยวเท่าตึงเอ้ยองอาม เฮอตามธรรมพระเจ้าเอาสินหาเลสินเปลี่ยนคำโตเออเปลี่ยนโคไก่ขึ้นเมื่อเมืองผ้าถึงเวียงแก้วยอดมหาเนราพานคำ เฮือกำจ้างโตเก่าเฮือสินหาเหล่ากำโต คือว่าปานาธรรมเป็นเก้าอย่าเข้าข่ายอวิชชาอย่าฆ่าสันตัวน้อยเล่ตัวใหญ่จังเป็นความไข่ถึงตัว อย่ามัวเมาด้วยการบาปเพื่ออยู่ตามสุภาพของธรรม เพื่อกำจ้างจินใจเล่สมปากอย่านำตีเตียนเปื่อนทั้งหลาย อย่าเอาเงินมาปันจางเนื้อมาเล่งแห่งจินใจในปานาเฮือไหลเว้นจากมันจังเพียนบาปแก่ตัวเรา เฮือได้เอาเข้าใจเนื้อเจ้ากำผู้เท่านายศีลเฮือได้หังสาศีลหาเลศีลแปดเฮือแกดไว้กำตัว อย่ามัวเมารังตานอย่าไล่ลานเข้าขวางเล่เงินคำ อย่าปองจริงลัวมาเลี้ยวอย่ากวนเบี้ยวตาจังเลตาย้อย อย่าจริงเอาเลียนนาเลเลียนใดคือไรเวียนอตินากามีเป็นสิ่งดียิ่งโยดอย่าไปอ่อนที่เตียนเดต่อยอย่ายิงอ้อยนอนเพียง เป็นบาปเลี้ยงยิ่งกาตายกว่าไตอวิจีมันเวาลีเล่เจ้าจงหนุ่มเท่าเว้นจากกามี มูสานันนาเป็นสินยิ่งย้อยอย่ารายถอยจูพังเป็นบามกากำตามตัวปุ่นดีโกนังเจียนเฮไรเว้นเบมูสา สุราเมเป็นศีลทนหาอย่าไรว่าจังกินเป็นศีลนั้นผาเสริฐกันกินแล้วจะเรอเมามิง เบาหูอายสักหน่อยเบาหูโกบาปเลโกบุญเบาหูจังคนเดพระเจ้าเลครูอาจารย์ พอเสียนสุรามันใหญ่คือไรเว้นเวเตดีดีกันสุราเขาต้องต่อปังป้องตุงอันนั้น มันเบาดีเน้อเจ้าขอจงเฮเวียนไว้ไกโตตอนน้ำมันเบาไหลถึงสูงคือสวรรค์จันพาสุยาลาเฮลิมคาทำบุญ จังเปลี่ยนคนนั้นผาเสือจังไหลเมื่อเกิดเมืองสวรรค์ นามารูปังตัวเรานาเบามันเบาเตียงดูความเบี่ยงเพผลดูแตกเดียวเน่าตึงมันเบาจากปึงอาโกสัง แม่นว่าเจ้านายเดพาเจ้ากันว่าตายกว่าแล้วก็เหม็นเอาเหมือนกัน อานิจังบ่มันเบาเตียงหูตายเล่หูเกิดเอากำเนิดหลายตี มีแต่ศีลธรรมเล่าจอยผู้ถือศีลเอ่ยสู่เจ้ากวายเว้นจากเผ่าอาวิจาร อย่าเฮมีมานะโทสะโมหะเข้าใส่อย่าได้ละศีลห้าเลกรรมฐาน อย่ากระทำการนั้นเป็นบาปมันบ่ตามสุภาพกวางธรรม กันได้ยินคำพูจายิ่งอ่อยคำใหญ่น้อยโมนั้นในใจมันเหมือนดังเขี้ยวเกี่ยวเข้าสันงอ อย่าใจก้นหลังคออย่าใจงอรังแอกอย่าก้นแงกเหมือนหนังไทย อย่าก้นในเหมือนดังหอกราบคือไรหายสุภาพกวางธรรม มีวาจาเออกวายตานฮือบานดังอ้อยแสนสน กันมีใจเพผลเบามันก็จังไหลตุงอยากมีโตซาหากลายเหลือ มัวเพื่อเหมือนกุมเบาจางอูกำสาเทใจมันกวดเดียวที่ที่หากเต็มใจ อุปมาเป็นหลังนงยางตัวใสขาวเผือกมันเบาเลืองอาหารตัวมันขาวใจมันกำอาหารพำปลาหอย งอยไปกินก้มเขียดก็เพียบเหมือนดังคนกำสินเบามันน้ำเต่ากำสินเดกตำไปหันแล การว่าถึงวันศีลมารอดมันก็หอมขันศีลไปตามทางสู่บ้านบาจังล่างเสียงบาปคือไกลจากตัวคิง มันก็ขานิ่งใจว่าอันแม่นว่าสวยน้ำเสียนบ่ก็เบาจังหายแม่นว่าร้ายกำเศร้ามันเบาไว้ผ้าเจ้าสร้างบาปเหล่าตัวมัน หันว่าตัวเรานั่นนาก็กูเจ็บกูตายอันว่าสันโบกอยก็เหมือนกันแลเจ้า หันว่าสังขารนี่นาเบาเตียงดูความเบี่ยงไปมา ลวยโตสาโลภะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจสามาวังไว้เบาไรถึงเบียงนิพพานคำ หันว่าวิปัสสนาเบามันแม่นเอาธรรมพระเจ้าไว้ก็ห่างจังดี ยามเมื่อเปิ้นเทศนาธรรมพระเจ้าจงเฮือนั่งเผาเล่งเยงหูพังต่อนาง ในเมื่อคนทั้งหลายเสื่อนเปื่อนถือศีลห้าเลศีลแปดมานั่งเวียดย้ายกัน ว่าใครฟังธรรมพระเจ้าผงอินตาเจ้าฟ้าก็หูจอดจีไป คนไรก็เย็นหน้าหมอยเงาลาพองก็เมาตานอนอารมณ์ตาวพองก็เย็นเลือนลาวเหมือนมี พองมีมานาสหาวมากพองก็มาราดโดยนิยายธรรม เนียโรธาสัจจาคนไร้เดคนดีพยาอินก็หันจีจอดเดียวก็กล่าวถึงวิสุผ่านเพียวกัมมาติวาบุญ หมายเจือเขาใส่ไว้ในป้ามาคำเลียงพยาอินก็มาบอกจายมพี่วานหมายเอาจือเขาหมู่ให้ใส่ไว้ในป้ามานังมา เพื่อเขาบอกพังคำสอนพระเจ้าเขาบอกไล่เข้าสู่เวียงนิพพานคำ ยามเมื่อพระเจ้าเทศเทศนาก็เบาเข้าใจสักหน่อยถึงเมื่อมาวัดก็เฮอมีพระโคมาส่งถึงที่โรงสาราม มันอะไรด้วยเงินคำเล่เสื้อผ้าอะไรด้วยการใดเดกันนา พองก็อะไรดวงลานั้นอยู่บ้านใจฟุ้งซ่านเสสดี เบา ศีลธรรมอันรึกเรียบพองก็ขึ้นโดยเรื่องกาเลขายของ พองก็ขึ้นโดยหุงภายในเงาดาพองใจจำโบกอยได้เป็นไก่ขึ้นรอดไว้ว่ากูเปื่อนข้าวกิน เมาศีลธรรมสัมมาขึ้นดังอันใจเบามันมานั่งเป่าสีลายมโนกรรมมึงจังไหลลาไว้ขึ้นใจไหลอย่างเรือนเขา ฮือไรวนขันตีต่อเจ้าฮือใกล้เหล่ากรรมฐานวิปัสสนาโรงวิเศษฮือไรเกินกลางอก คือว่านิสังตุขังอนัตตาเอไรโดพุทธานุสติกรรมฐาน ตังพุทธาปาคิยาธรรมสามสิบเจ็ดตาติงสวาสามสิบสองลงอย่าขาดเป็นวันเป็นตอนเตดีดี ก็จักมีอานิสงส์ใหญ่กว้างก็จังไหลนำเอาต้นโตเข้ารอดเวียงแก้วยอดนิพพานคำสะเล หันว่าภาวนาวิปัสสนานั้นนามีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเจ้ามันเบาเปลืองเหมือนกัน ก็เพียบหลังตัวเรานี่แลลัดหวยลงป่าใหญ่เราพัฒนาไผ่สมควร เพื่อไรเป็นอรหันตาคำตนหนึ่งเลวัน กันว่าเราถือศีลนั้นมันก็จังไรเป็นอรหันตากันสัจจะเราเบามันเบาสะอาดไว้เพื่อน บ่สมควรพัฒนามั่งไผ่ก็บ่เป็นอรหันตาใดก็หากเหมือนดังคนนั้นมั่งเต่าเมาจากมาเรานั่นเลยนาง หันว่านิพพานนั้นนาก็เป็นปกติหลังเก่าบ่เพื่องเราตั้งใด บ่มีผู้ไรสั่งกล่าวศีลธรรมบาเนปันกันว่าสมปานมันกาเกบุญนั่งเพนำไป จวงไปถึงเวียงแก้วและนิพพานนั้นชื่ออนาสติเสสตินิพพานปาตุเวียงสีลานสายทางมัวเรียงหัน บ่มีอันไหลจังมาเรกังกันบ่าเรากำได้เดียวก็จังได้เป็นอรหันตาจาเด กันว่าเกิดมาเป็นคนก็จังมีอายุไรพันปลายห้าร้อยเมื่อไรพระเจ้าหาตน มาจุมนุมกุมถาดเดสร้างพุทธรูปเจดีย์กันว่าถึงวันดีทนกวายก็จังไรผลสันคน ถึงเทวาบุญเทวราจุนาพัมเพียนดาจมปู ถึงยาคานีผีเพศถึงผีหอยเดผีร้อยผีตำม้อยเดผีป่าถึงสันตัวน้อยเลตัวใหญ่ยาวเด่นไตตั้งมวล เฮาเมืองเลียงถึงจางผ้าเจ้าเสียงผลผานี้อะไรเมื่อซ้ำเสียงเวียงแก้วยอดนิพพานคำเบายาสาเล ภาการเนืองคนตั้งหลายแถวเท่ากันว่าเขาไปวัดแล้วเกิดใจถึงเลื่อนเลวานการศีลธรรมเบาจำใจ มันก็ไข่กำคืนสู่วานกันมันตายจากวานเมืองคนก็จังไลเอาตนเมื่อเกิดเป็นนงบวยตัวเมก็จังไลไปเอาขาเลกิ่งไม้มาเตียงเปียงหัง เป็นดงขังนังแก่นงตัวเมเปียงหังวิวากยังว่าเสียงตายจากนงบวยไปซ้ำจะไรเกิดเป็นนงบวยตัวเก่าวินเหยาเต่าเที่ยวหน หาหารเล่งใส่วินสอนใส่ยมเคอผุงันเขาเมื่อวันเดใจอะไรถึงวานขึ้นหาลูกเดผู้เขาใจมัวเมาจวนเสียงใจกิ่งเกี้ยวอะไร กันตายไปสิ่งศาสตร์มารนาดมือมวนก็จะได้เกิดเป็นนกร้องร้อนกว้างอยู่ในป่าจากร้องลาไปมาในกาลวันนี้เลยเจ้า คนเท่าผู้นายศีลว่ากูกันเลสันดังนี้จุมเขาหมู่นั้นก็ได้เกิดเป็นนงไผ่อยู่ล่องเดี่ยงกลางขึ้นในป่าตรามต่อเต้าถึงในกาลวันนี้เล จุมเขามานั่งโอจากกันเบาหูทำกรรมฐานพระเจ้าเสียงโจเลียวมารณัง ก็ไรไปเกิดเป็นกบเล่เขตห้องอยู่กลางนายามเมื่อน้ำทิมตองผลดงคงจำเอาจื่อไว้จมผู้เท่ากำศีล พวนไปถือศีลโพตานมันก็เบาหูกำสังเขาว่าสังก็เบาจางเหมือนดังคนนั้นตายสิ่งศาสตร์ไปเกิดเป็นนงก้อยหอยอยู่เหมือนนั้น ร่างพองซ้ำเกิดเป็นคนตาพางเลตาบอดมันก็มาเห็นเอากรรมฐานที่ตานมาไว้ไว้ว่ากูไรกรรมฐาน กันเสียงปานสุนศาสตร์มารนาดมือมอนก็ไรไปเกิดเป็นมาตัวร้ายยาวราหากินที่ส่งคอยุ่มเคอนั่นแหละ กันว่ามันหันมาเมดวงมันซ้ำยามกินดีเบาขาดมันเคยกินจิ้นลามสาหางเลี้ยง มันก็อย่างเที่ยวไปถึงศาลาหลังใหญ่มันซ้ำหันตานภาวนา กรรมฐานเบาขาดตรงมากนำเป็นจุม มันใครไรบุญมันปล่อยเบากำใจเออไรปล่อยกาตำไปตุงสิ่งตุงอันอัน กันมันตายกว่าเดียวก็เลยเกิดเป็นนงยางตัวเมคนขาวเพื่อว่าใจมันสาหาวจวนเสียงกวนเลี้ยวโดยลายหลวงลายตั้ง มันก็ไรเกิดเป็นนงยางตัวเมตราบถึงเทวัดเดียวนี้แล ผู้หนึ่งถือวิปัสสนาลงวิเศษกำจินใจเบามันนั่งอยู่หันเป็นปกติภาวนาไปใจใจซ้ำบังเกิดในโลภะ จินใจมันติ้นโดยการค้าขายบ่ขาดโลภะหาเรือตง ดัวดื่มภาวนาเสียขาดใจหากจำจอดโดยควงขายก็ขึ้นว่ามีกรรมหลงไหลเบาน้อยใจกิ่งหอยปานิจัง ก็เลี้ยงหันแจ้งส่องก็ขึ้นว่าใครกินจิ้นเลยปากันมันกินของร้องแล้วตายกว่าก็ไรเกิดมาเป็นกรรม ยามเมื่อภาวนาเลเบากำมันใดใจเบาเตียงใบเพิ่นก็จังได้เกิดมาเป็นกาตัวเท่า การมาหังสาสินพังธรรมกันเบาหูกำจังที่คือได้ถามปีได้น้องจะมานอนบ้านอยู่วันตั้ง อย่าวันขาลำบากด้วยจินใจกันบ่าเฮาเบากำจังใดก็เบาหวานจังไหลเข้าสู่เวียงแก้วยอดมหานิราปานคำ เฮินว่าหนทางเวียงนี่ปานนันนากันว่าใครไปงามก็อย่าเลยดงลืมใบจินใจเออมันอย่าลิงไว้คอน ก็จังไลถึงนิพพานสิบหกคงจันผ้าเมืองใหญ่กว้างตาวติงสาม การถือกรรมฐานมาแล้วอย่าไลอวยจ้าลวยลายไปนาหากจะไงลูกหลานลายหมู่บ้านขอเราตานที่เตียน เฮือไรกาตำเป็นนันจอบหางผ้ากวาบเลยกว้างดีเป็นปาวินีเตกวานเฮือไรผ่อนตามกว้าง คือไรตามกองพระเจ้าคือไรโจกันดีบกะตามบุญใจใจ ก็หากจังใดเข้าสู่เวียงแก้วยอดมหานิรพานเวยาสาเล ดูราคนตั้งหลายเฮยโลกลาไตลมผ้าจมปูคนคงกลางลมไตคือใดก็ตำจินใจอย่างไผมัน กูได้พินสินแด่ธรรมพระเจ้ากูได้เข้าสู่อัมบาย คนตั้งหลายล่างผ่องก็บ่มีใจใครรู้จังกองวิปัสสนาตกมากกำศพปากคือมันดี ก็จักมีพระนิสงส์กว้างมากหลงไหลจงมีหัวใจภายกระทำบุญใจใจ วันหนึ่งก็หากจังไดถึงทรงแล้วหลอดเวียงแก้วยอดมหานิรพานก็มีวันนั้นแล หิยาสังวันนานาวิเศษเทศนาเจ้าองเหตุยังทำสาราหารังผูกทวนสามก็สาลิสาวรมนการากวนเต่านี้ก่อนเด